โอเคมาครับ ก็วันนี้เราก็มาเจอกันอีกรอบหนึ่งครับกับ campaign bag นะครับ ซึ่งรอบนี้เป็น campaign bag รอบที่สองแล้วนะครับ รอบแรกมาแล้วเมื่อ week ที่แล้วใช่ไหมรอบนี้มาอีกรอบหนึ่งก็ถามว่าลุ้นตัวอะไรได้บ้างก็ลุ้นตัว One to Watch เอ่อ Headliner นะครับ Road to the Final แล้วก็ Adidas Number Up แล้วก็สุดท้ายก็เป็น FUT Fantasy ทีมสองนะครับ ทีมหนึ่งไม่ได้นะ ได้แค่ทีมสองนะ ก็มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ <coughs> ว่าจะได้ใครนะใบแรกครับ ไปดูกัน โอเค ไม่ซ้ำแน่นอน ทรงนี้นะ ไม่ซ้ำแน่นอน ก็จะแตกหรือจะรอดก็เดี๋ยวมาดูกันนะใบแรก โอ้โห สีม่วงๆแบบนี้ผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เหมือนจะเป็น one to watch นะ ทรงนี้ เหมือนจะเป็น one to watch นะครับ เหมือนจะเป็น one to watch นะ ถาม one to watch ลุ้นยากไหม ยาก นะ หา one to watch ลุ้นยากไหม ยากแน่นอนนะครับ เออ ปึ๊บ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  อือหือ ทรงนี้เห็นแวบแวบเหมือนจะเป็นเชลซีใช่ไหม วิ่งเนี่ย แปดสิบยิงเก้าสิบแบบนี้ อืม ถ้าให้เดาผมว่าคนน่าจะเดาออกแล้วไหม ถ้าไม่พลาดผมว่าน่าจะเป็นลูกากูหรือเปล่า ใช่ไหม เหมือนจะเป็นลูกากูนะตัวนี้ เดี๋ยวไปลองดูครับ ใช่หรือเปล่า อ่ะ เป็นลูกากูมา เก้าสิบเอ็ด เรทสูงอยู่เหมือนกันนะ โอ้โห นะ เรทสูงอยู่ <coughs> แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่เหมือนกันนะ ใครรู้ราคาบ้างนะครับ ไปดูตัวที่สองกันนะครับ ตัวที่สอง เฮ้ย ส้มๆแบบนี้ อ่ะ ถ้าอย่างนี้เป็น headliner แล้วนะครับ ไม่ใช่ number up นะ เป็น headliner แล้วถ้าส้มแบบนี้นะครับ headliner ก็มีหลายตัวให้ลุ้นอยู่เหมือนกันนะ บัปเป้ โฟฟาน่าได้อยู่นะครับ ฟันได <laughs> อ่ะ เออ มา ดูนะครับ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนะ ใช่ ใช่เด็กหงหรือเปล่า ใช่เด็กหงไหม ให้ดูแค่นี้ เห็นหรือเปล่า เห็นเลขอยู่ใช่ไหม น่าใช่เด็กหงหรือเปล่า ทรงนี้ อืม ถ้าเด็กหงก็ ถ้าเด็กหงก็มีสิทธิ์อยู่นะ ลองดูว่าเปิดเลยแล้วกันนะ เราเปิดเลยแล้วกันนะครับ ว่าเป็นใครครับ เพิ่มเป็นหลุยดีแอสนะ ก็พี่ตู้ rate สูงว่ะ แต่ว่าหลุยดีแอสเนี่ยมันมีข่าวว่าการ์ดดำจะมามีโอกาสอัพนะ คนดูช่วยเลือกด้วยว่าจะเอาใครดีนะครับ มาลุ้นกันแพ็คที่สอง แพ็คแรกดูจะก็ถือว่าคุ้มค่าซองอยู่ครับ ก็มาดูแพ็คที่สองกันว่าจะเป็นยังไงนะ ไปครับ เรามาดูใบแรกกันก่อนเลยนะครับ ลึกจังล่ะ โอ้โห โอเค ส้มนี้ headliner อีกแล้วเหรอ headliner อีกแล้ว ขอยังเป็นหลุยดีแอสแค่นั้นนะ <laughs> นะ ขอยังเป็นหลุยดีแอสนะ เออ มาดูกันใครดี ว่าจะเป็นใครครับ อืม เหมือนจะเป็นธงสเปน โอ้โห ธงสเปนแบบนี้ มีใครเดาออกแล้วบ้างอ่ะ น่าจะรู้กันแล้วไหม น่าจะรู้กันแล้วปะ ธงสเปนเรทแปดสิบแบบนี้ ดูท่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตัวนี้ นะ ดูท่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้โห แล้วเราเปิดเลยแล้วกันนะ ใบนี้ดูท่าจะรอดยาก เป็นโจเซลูเรทแค่แปดสิบสี่เอง โอ้โห หนักหน่วงเลยครับ อันนี้ อันนี้เปิดหัวมาหนักหน่วงเลย <laughs> อันนี้เปิดหัวมาหนักหน่วงเลยครับ เรทก็น้อยนะครับ ใช้งานก็ไม่ไหว เอาแล้วไงครับ ต้องมาลุ้นใบที่สองแล้วแหละ ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ ไป อันที่สอง สี่การ์ดจะเป็นอะไร ขออย่าเป็น one to watch ได้แล้ว ขออย่าเป็น one to watch แล้วกันนะ <laughs> ถ้าชมพูมาจบไปนะ ชัดเจนละ อย่างนี้ one to watch แล้ว ถ้าอย่างนี้ โอกาสรอด ลิบหลี่แล้วครับ ตอนนี้นะ โอกาสรอดลิบหลี่แล้ว ถ้า one to watch มา เลื่อนเลย ใคร ใครครับ เรทแปดสิบ ข้างหน้าก็แปดสิบหมดเลยแบบนี้ โอ้โห ว่า อ่ะ ให้เดา โอ้โห ผมว่าเดากันถูกหมดแล้วมั้ง ตรงนี้ นะ <coughs> เดากันถูกหมดแล้วมั้ง เรทแปดสิบ ฝรั่งเศส ใช่ไหม แล้วดูใกล้ๆเหมือนจะเป็น แอตเลติโกมาดริดหรือเปล่า นะครับ ไปดูเลยแล้วกันว่าเขาคนนั้นเป็นใคร กรีดมันนี่ว่ะ โอ้โห กรีดมันเหรอ เออ ซองนี้ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้เราก็เปิดสองซองของ ไอ ดี เราไปแล้วครับ สองซองอันนี้เป็นของอีก ไอ ดี คนดูนะ อีกสองซองก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า จะรอดหรือเปล่านะ เราบังแพ็กกันเหมือนเดิมครับ เขาบอกว่าอยากให้เปิดแพ็คที่สองก่อนอ่ะ เราก็จัดให้ครับ แพ็คที่สองก่อนเลยนะครับ มา เฮ้ย เห็นปิมปิมแต่น่าจะยังเดาไม่ออกว่ามันเป็นการ์ดอะไรนะครับ เห็นปิมปิมนิดนิดนะ เห็นปิมปิมนิดนิด เออ แต่ว่าไม่ซ้ำแน่นอนแล้วนะครับ มาดูกัน เฮ้ย ส้มๆแบบนี้เอาว่า ถ้าไม่พลาดต้องเป็น headliner แล้ว ทรงนี้ เอาละครับ headliner อีกแล้วนะครับ headliner อีกแล้ว แต่ headliner ถือว่าได้ลุ้นอยู่นะครับ ได้ลุ้นอยู่ rate แปดสิบอาร์เจนตินา แต่สโมสรอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจอ่ะ มีใครพอเดาออกหรือยัง นะ เหมือนอาร์เจนตินา rate แปดสิบแบบนี้ <coughs> นะ อืม เออ ใครอ่ะ นึกไม่ออกเหมือนกัน มีคนออกแบ็คแน่นอนหรือกองหน้าอิตาลีเหรอ นั้นเราไปเปิดเลยแล้วกันนะ เราตอนนี้นึกไม่ออกจริงครับ เอ่อ ซิเมโอเน่ แปดสิบเก้า โอ้โห ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาจริงๆนะ ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ rate สูงดีนะ rate สูงดีครับ เออ ยังมีอีกใบให้ลุ้นนะ ยังมีอีกใบให้ลุ้น ไปครับ พอเปิด ไอ ดี ของคนดูก็ <laughs> ตื่นเต้นกับของตัวเองว่ะ อยากให้มันได้ตัวดีๆอยู่นะ ไปครับ อันนี้เหมือนจะเป็นการ์ด Road to the Final นะครับ จะเป็นการ Road to the Final ใช่ไหม อืม ใครอ่ะ โอ้โห ทรงนี้ผมว่าคนดูน่าจะเดาออกแล้ว ถ้าไม่ผิดเหมือนจะเป็นคามาร่าหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่คามาร่าหรือเปล่าครับ ตัวนี้ เหมือนจะใช่นะ ฝรั่งเศสนะครับ ความเร็วออกมา แปดสิบ แล้วดูพลังยิงเนี่ย ห้าสิบ มาแบบนี้ เปิดเลยครับ คามาร่าแปดสิบเจ็ดโอ้โห นะ ก็เดี๋ยวถามเจ้าของไอดีว่าจะเลือกใครนะ ซองสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โห นะ ถามว่าเปิดซองที่สองก่อนเป็นเคสนะเจ้าของไอดีบอกมา ทีนี้มาถึงซองแรกแล้ว เฮ้ยโหเห็นหัวตอนแรกนี้ว่าเห็นหาง แต่ว่าบังมิดอยู่ครับ มาดูวันใบแรก ลุ้นก่อนว่าจะเป็นการ์ดอะไรครับ อ่ารอบนี้เป็น number up Adidas number up นะครับ Adidas number up ก็ต้องลุ้นใคร มิลิเตาใช่ไหมเฟลิกนะถ้าจะเอาตัวเด็ดไปเลย มิลิเตาเฟลิกนะครับ เดี๋ยวนะ โอ้โห ถ้าอย่างนี้ชัดและ rate มา เก้าสิบ เยอรมัน และสโมสรเหมือนจะเป็นบาร์เซโลนา ถ้าทรงนี้แต่ว่าไม่พลาดน่าจะเป็นเตอร์สเตเกนครับ rate เก้าสิบสอง โอ้โห มา rate สูงอีกแล้วนะ มา rate สูงอีกแล้วนะ โอ้โห แต่ถามว่ายังดีหรือเปล่าอันนี้ก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มาดูครับตัวสุดท้ายแล้วนะครับ รอดไม่รอดก็อยู่ที่ตัวนี้นี่แหละ โอ้โห แล้วเป็น one to watch เป็น one to watch ก็ต้องลุ้นกันหนักข้อหน่อยแล้วครับ เป็น one to watch แบบนี้นะไปสเปน โอ้โห และ rate เจ็ดสิบ ไปดูเลยครับว่าเขาเป็นใครพึบจูเนียร์ฟิปโป โอ้โห rate เจ็ดสิบแปดแล้ว โอ้โหซองนี้หนักมากครับซองนี้แตกหนักมากนะ ก็เดี๋ยวเลือกใคร เดี๋ยวให้เจ้าของไอเดียเขาเลือกก่อนนะครับ โอเค